สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องปองป่ายวัดสุขุสุขมนี่ก็พอกับลี่ลูกอีสานบ้านหนองบัวชาแนล พี่น้องนี่สิพามาต่อยบักม่วงไปบ่มพี่น้องบักม่วงอยู่ข้างบ้าน อยู่ข้างบ้านเจ้าของผู้ใดบุกเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านผู้ใดอยู่ไกลผู้นั้นเป็นเจ้าของก็ตัด
อืม
มันแมงเบิดแม่พี่น้องมันต้องมันต้องอันฝ้าวต่อยไปบ่ม หลายหลายที่แบบหมดน้ำก็ว่าท่านอาบเลยพี่น้องใส่สุดเก่า จะว่ากันเด้อ ตากล้องไอ้ซุปให้ซุปให้เขาเจ้าเบิ่งเด้อเด้อ มันซุปให้เบิ่ง
เต็มต้นครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ฟ้าวมากิน
มันสิแม่งถิ่มเบิด
อืม ครับบักม่วงช่วงนี้เป็น ช่วงโรคระบาดครับเราต้องมีหยังเราก็ต้องกินไปซะก่อน
ของเพื่อนเขาก็กิน
เออ ของเพิ่นเพิ่นก็ซอยเราคือกันครับช่วงนี้เจ้าของบักม่วงมันก็ซอยเราโรคระบาดช่วงนี้
คอยกินรสอาจารย์
เออ เจ้าของเพิ่นใจดีครับ
เอาเอาเอา
เพิ่นครับฟ้าวหลายบ่เข้าฮอดคุครับ
บักม่วงเพิ่นกับตาบักม่วงเฮาสิ
เออ อืม ของเพิ่นก็ซ้ำของเรานั่นแหละ พุ่นครับดกดก อืม
ไปลงคลิป
อืม
พี่น้องเบิ่งโอ้ยมีหอดหมด
อืม ผู้ใดมีปลาก็มาแลกมดแดงเด้อบัดนี้ ทางนี้มีมดแดงแล้วบ่มีปลา อืมก็กินปลาก้อยปลาใส่กับมดแดงนะ พุ่นครับบรรยากาศอยู่ทุ่งนาครับ
อยู่ทงอยู่ทาคือเก่า
อยู่ทุ่งอยู่ท่าคือเก่าครับอยู่ดอกในเมืองครับอืม
มันสิติดโควิดมันสิติดโควิด
รถแล่นหลาย <laughs>
โควิดอยู่แต่ในเมียงนี่พี่น้องเอ้ยโควิดอยู่ทงนาบ่มีดอกแดดมันร้อน
รถ อืม อืมพู้นบักม่วงแหมแต่หน่วยงามๆหน่วยใหญ่ๆพุ่นน่ะ ได้หลายแล้วครับกินจนว่า โรคเบิดก็บ่เบิดเดี๋ยวนี้ โควิดไปบักม่วงก็บ่เบิดแต่ต่อยไว้มื้อนี้
โอ้ยตาย
หลายคัก หน่วยดกๆงามๆหาผู้กินก็บ่มี
บ่กินก็บ่มีมันเป็นได้เกี่ยวโตกินบักม่วงมาโต
พุ่นน่ะ เทใส่เทใส่
คุณ สิเอาไปบ่มมันพี่น้องคันบ่เอาไปบ่มมันแมงสิเบิด
อืม มันต้องบ่มก่อน
มันแก่เบิดแล้ว
หน่วยงามๆแม่งกินก่อนคนมาแล้ว
มันกินก้อนคนเบิดแล้ว
อู้ โอนต้นเอี้ยนเตี้ยนอยู่
เป็นแมงโอ้ย เขาไปยากห้องม่วง
มดแดงกัดหำครับระวังมดแดงกัดหำเด้อ
โอ้ได้เต็มคู่เลยพี่น้อง
โอ้คู่หนึ่งแล้ว อืม บ่ต้องกินหยังกินข้าวบักม่วงสุกก็พอแล้วครับฤดูกาลนี้
ข้าวยากหมากแพงผักม่วงก็ยังแพงเนาะ
อืม ม่วงก็ยังแพง
หกสิบอันห้าสิบบาทบ่ลงจากเที่ยตั้งแต่ออกไม่คุณแม่จะว่าโคบแล้วยังบ่ลงอยู่แม่
อืม มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วพูนนะ หน่วยงามๆ หน่วยใหญ่ๆงามๆมันจะแซ่บบักม่วงใหญ่บักม่วงแก้ว สุดท้ายก็ภาษาบักม่วงเพิ่น
ม่วงใหญ่ ม่วงม่วงนี่เป็น ว้าว
ตกครับหลุดตะกร้าครับมันหน่วยใหญ่แห้ง
ฮะ
หน่วยใหญ่ก็ตะกร้า
ร่นกับข้าง
อืมตะกร้ารู้เลย
หมุนเข้ามากับบ่มีบ่มี
อืมไม่เลยครับหน่วยบักใหญ่ครับใหญ่ก็ตะกร้าพุ่น
ห้างหมด ห้างหมดเลี้ยงไว้เด้อ
อืม แดงกับมดแดงเลี้ยง
ห้างหมดนี่ก็แพงนะพี่น้องข่อยแพงข่อยสิไว้ไถแง่
อืม อืม
มันหากินยากมันไปตลาดบ่ได้
หากินยากเด้ไปตลาดตะกองละสี่สาห้าสิบ อยู่บ้านเฮาแง่เอาแง่เอานี่เบิดบ่อยาก
เอาแต่สิกินซื่อๆว่าติ
เอาแต่สิกินหญ้าก็บ่อึดผู้ใดมักกินหญ้า
<laughs>
<laughs>
พี่น้องเอ้ยยกกินยาเลยเด้อบัดนี้ เขามันแพงเนาะพี่น้อง
อืม
อือฮึ
เอาต่อยลงมาต่อยลงมา ว่างเหมือนมดแดงกัดปากเด้ออ้นกัดตา <laughs>
อือ
อ่าหุ่นเต็มคุ
อ่าอีกคน
หุ่น เตรียมต้นครับเตรียมต้นบักม่วงเฮา
บ่เบิดดอกพี่น้อง
เอิดบ่อยาก
ลำพังกินซื่อๆเนาะ
อืม แมงวันกินก่อนคนแล้วคันคนบ่กินก็ได้ หุ่น ไปเรียมมาเรียมมาครับเรียมมา โอ้ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วตกปุ๊กด้วยคุอืม
ไปบ่มได้ น่าดก บ้านก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย
เออสงกรานต์บ่ได้เมียบ้านเขาไว้เมียเขาไว้เดินทาง
มันบ่มีสงกรานต์พร้อมนั่นล่ะ
อืม
เมียไปก็บ่ม่วน
เมียไปก็ไปนั่งแขวแห้ง
อืม บ่ได้เสสังสรรค์บ่ได้ปาร์ตี้
นี่เจ้าเบอร์โทรเจ้าของที่เพิ่นเด้อนี่ อัน
<laughs>
ผู้ใดอยากถามบ้านบักม่วงแพงบ่ก็โทรมาถามเพิ่นเบิ่ง แล้วเพิ่นติดเบอร์โทรไว้ให้อยู่โทรไปถามเพิ่นแล้ว แล้วก็ว่าเราบ่แพงดอกกินโลดแล้วว่า
เอาผักลาดมันบ่เคยเห็น
ไอ้บักลานเขามาบุกเฮียนเฮาแรงเข้าไปในห้องเลยแหม
เตี้ยไปทั่วที่แล้วบอกร้อยล้านเนี่ย
น่ามันผู้น้อยผู้ใดก็ฮักมันเนาะ
ถ่ายคลิปพร้อม
เอาละครับตัวตัวท่านอยากมีส่วนร่วมครับเจ้าของที่เพิ่นมาแล้วครับเจ้าของที่มาโอ้ของม่วงกันเด้อครับ
โอ้เจ้าของที่ พอบอกม่วงเนี่ยเด้
เออ
อ
บ่หลายดอก
ว่าหลายดอกจากเบิดต้นนี่ละ
เออจักเบิดต้นท่านละ
มันแมงแหม่ครับว่าต้อยไปมันกับ
เออแม่น
เออมันมันแม่ง
มันบ่ได้กินมันเด้อกันทางให้สุกเนี่ย
อืม
ได้เต็มกับคุเลยว่ะ
ตั้งแต่หน่วยดิบก็ยังแมงบักม่วงเป็นยังแมงเอามันเป็นน้ำอีหยังวะ
แมงวันทองถ้าเดี๋ยวยามาโคนข้ออัน
โอ้มันบ่เบิดได้พี่น้องมันต้อยยึดบ่ได้
มันหลายอยู่
เอายากครับเอาไปบ้าง
สิต้อยไปบ่ม
อืม ผู้ใดอั่นสิขึ้นให้บ่
โอ้ยบ่ขึ้น
มันจะหมด
<laughs>
มันมีหมด
ผู้ใดอยากลองก็มดแดงมามดแดงส้ม
เดี๋ยวมือแรงกันข่อยบ่ค้านก็สิพาไปแย่งไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย
ไปไหม ห้างมดแดงก็มีครับนี่ครับมดแดงห้างมาหน่อยนี่
เลี้ยงมันไว้
อืมได้ละ
ต้นนี้กระดกว่าต้นนี้เด้บักม่วงอ่ะ
โอ้ครับไม่ได้ครับมดแดง
ไปเอาละข่อยฮ้อนแล้วข่อยเมียแล้ว
แต่พอละกันนะมือรุ่นเขาจะมาเอาไหม
ให้พี่น้องมึงนึกเต็มคู่อยู่
อ่ะหุ่นเตรียมคู่พี่น้องนี่หมากเด้อบ่น้อยหมากนี่แปลกข้อมูหมากเนี่ย
วันนี้ลุ้นกับเป็นบ้าน
<laughs> หมากนี่ลงมาเอาฝากไว้ก่อนครับเดี๋ยวมาเรียกมาเอาไหมมันนี่ฮ้อนแล้ว
อืม อืมซุมนี่ละไปแล้ว
อุ่นเคียงก่อนนี่กินจนขี้แตกไปแล้วเนี่ย
คุณแม่จะเสียดายปกติมันแสบด้วยบุกม่วงอันนี้มันสุก
เสียบหรอกมองไง
อืม
มันบ่ทันเหมือนแต่ผึ่งยัง
มันเอายากเนาะ
เอาเนี่ยไปจังมาเอาไหมครับไปบ่มอีกจักหน่อย
ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย